สปอยมังงะ jujutsukaisen ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง นิ้วสุดท้ายของสุคุนะนั้นเนี่ยอยู่กับโกโจซาโตรุงั้นหรอจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับ spoil ของมังงะ jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง หลังจากที่มีการงดมานะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น big match เลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่สุคุนะแล้วก็ตัวของโกโจซาโตรุเนี่ยจะเข้าห้ำหั่นกันแล้วนะครับแต่จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ subscribe กดแชร์และเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากเรื่องเสื้อด้วยก็แล้วกันนะครับเสื้อก็ยังคงมีอยู่เนาะก็ตามรูปเลยนะครับสามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาหน้าแรกเลยนะครับก็จะตัดฉากเริ่มต้นมาที่ตัวของสุคุนะกินนิ้วที่เหลืออยู่นะครับแต่อุราอุเมะเนี่ยได้พูดออกไปว่าขอโทษด้วยนะครับแล้วก็บอกสุคุนะว่าท่านสุคุนะไม่พบนิ้วสุดท้ายเลยหลังจากนั้นนะครับสุคุนะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับมาว่าไม่เป็นไรอุราอุเมะฉันเนี่ยคิดว่าโกโจซาโตรุเนี่ยน่าจะเป็นคนเก็บนิ้วสุดท้ายนั้นเอาไว้นะครับและถ้าดูจากภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านตัวของสุคุนะเนี่ยก็กินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะครับจากนิ้วที่อุราอุเมะเนี่ยเตรียมมาให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยฉากจะตัดไปที่สุคุนะอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่าโกโจซาโตรุเนี่ยอาจคาดการเอาไว้ว่านิ้วสุดท้ายเนี่ยควรจะอยู่ในที่ปลอดภัยเพื่อให้การประหารยูจินั้นเนี่ยเป็นโมฆะยังไงล่ะเพราะว่าการประหารยูจินั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขานั้นเนี่ยกินนิ้วของฉันครบทั้งหมดแล้วซึ่งอุราอุเมะเนี่ยก็ยังคงขอโทษตัวของสุคุนะไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่สุคุนะเนี่ยก็เลยได้บอกว่าไม่เป็นไรฉันเนี่ยสามารถใช้ไอ้เจ้ามัมมี่นี้เนี่ยแทนนิ้วเดียวได้เราก็จะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยมีการหยิบกะโหลกของมัมมี่ที่เคนจาคุเคยบอกว่าจะเอามาเป็นของฝากนะครับเข้ามากินนะครับแสดงว่ามันน่าจะทดแทนกันได้นะครับน่าจะมีพลังของสุคุนะเทียบเท่าหนึ่งนิ้วนะครับหลังจากนั้นสถานการณ์ตัดมาที่เคนจาคุนะครับเขาได้บอกว่าผ่านไปสิบเก้าวันแล้วโคกาเนะผู้เล่นกี่คนกันล่ะที่เสียชีวิตจากการเอาเทคนิคคำสาปออกซึ่งตัวของโคกาเนะเนี่ยก็เลยได้ให้คำตอบมาว่าหกสิบเอ็ดคนครับนายท่านหลังจากนั้นเคนจาคุก็ยังคงท่องปรัชญาบางอย่างนะครับเกี่ยวกับการมีชีวิตและความฝันนะครับต่อมาเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์นะครับผมจะตัดมาทางโกโจซาโตรุบ้างแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นการที่โกโจซาโตรุเนี่ยเข้ามาตรวจนะครับผมกับตัวของอิเอรินั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าขณะที่รับการตรวจเนี่ยเขาก็เลยได้พูดว่าฉันคิดว่านานามิเนี่ยเป็นคนประเภทที่จะอยู่รอดในทุกสถานการณ์ทุกโอกาสซะอีกนะซึ่งหลังจากนั้นมันทำให้ตัวของอิจิจินะครับขอโทษแต่โกโจเนี่ยก็เลยได้ตำหนิเขาไปนะครับว่ามันไม่ใช่เวลามาขอโทษนะอิจิจิ เรามีงานใหญ่ที่จะต้องทำอยู่จากนั้นโชโกะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอิโนะเนี่ยมีเรื่องคุยเกี่ยวกับเรื่องของนานามินะครับซึ่งหลายคนอาจงงนะครับว่าอิโนะคือใครก็คือไอคนที่มันเคยทำงานร่วมกับนานามินะครับแล้วก็มีชื่อเต็มว่าทาคุมะอิโนะนั่นเองนะครับผมคนนี้แหละที่โชโกะบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับโกโจหลังจากนั้นก็ตัดมาทางตัวของเมเมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณเวลานี้เนี่ยเมเมเนี่ยเธอกำลังดูเว็บไซต์ซึ่งมีการเล่นการพนันก็คือการต่อสู้ระหว่างโกโจซาโตรุและก็ซุคุนะนะครับตัวของเมเมเนี่ยกำลังดีใจแม้ว่าเธอนั้นเนี่ยจะไม่ได้เดิมพันเลยนะครับผมสักบาทเดียวแต่เธอเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ ห้าหมื่น ล้านเยนนะครับผมเพียงแค่ขายตั๋วนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าทำอะไรก็เป็นธุรกิจไปหมดเลยนะครับสำหรับเมเมซึ่งสถานการณ์เนี่ยตัดมาทางยูจินะครับผมที่ณเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะฝึกซ้อมนะครับผมอยู่กับคุซาคาเบะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการฝึกซ้อมนี้เนี่ยยูจิสามารถที่จะโค่นตัวของคุซาคาเบะได้แบบง่ายดายนะครับผมแบบชนะอย่างท่วมท้นอะไรแบบนี้แล้วก็บอกว่านี่เนี่ยอาจจะเพียงพอแล้วสำหรับการ warm up นะครับผมนี่มี act ด้วยนะครับสำหรับยูจิของเรานะครับแล้วก็ได้มีการพูดกับตัวเองว่าเขาเนี่ยจะต้องสู้ให้ได้เลยนะอิตาโดริอะไรทำนองนี้เหมือนพูดให้กำลังใจตัวเองนะครับต่อมาเนี่ยสถานการณ์ตัดมาที่พวกยูตะแล้วก็ทางด้านตัวของอินุมากินะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านยูตะเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้บอกยูจินะถึงเหตุผลที่ตัวของอินุมากิแขนขาดคือซุคุนะเป็นคนทำนะครับแล้วก็บอกว่ายูจิเนี่ยไม่ควรมารับผิดชอบเรื่องทั้งหมดนั้นนะครับอินุมากิเนี่ยดูเหมือนจะซาบซึ้งมากนะครับกับคำพูดของยูตะที่พูดออกมาตอนนี้นะครับแล้วก็ตัดมาอีกทีนึงก็คือตัวของซุคุนะเคนจาคุแล้วก็อุราอุเมะนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนั่นเองซึ่งก็ข้ามมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาเลยนะครับเคนจาคุเนี่ยได้บอกว่าในขณะที่ซุคุนะสู้กับตัวของโกโจเนี่ยเขาจะกำจัดผู้เล่นในเกมคัดออกนะครับซึ่งแน่นอนว่าอุราอุเมะเนี่ยหันกลับไปด่าตัวของเคนจาคุว่าพาพวกเขาหลงทางนะครับเคนจาคุก็เลยได้บอกว่าอย่ามาโทษฉันนะถ้าฉันไม่อยู่ติดกับตัวของสุคุนะฉันคงถูกโกโจซาโตรุฆ่าไปแล้วล่ะหลังจากที่เราเห็นนะครับว่าตัวของเคนจาคุเนี่ยกังวลเกี่ยวกับตัวของโกโจขนาดนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยก็ตัดมาทางเคนจาคุอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยที่เขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าถ้าโกโจแพ้คนอื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนจูสึโดยเฉพาะโอโคสึและผู้ใช้คุณไสยแนวหน้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะนายได้แน่สุคุนะพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะนายได้ก็ต่อเมื่อเขาต่อสู้กับโกโจซาโตรุได้นั่นแหละและในระหว่างนี้ฉันเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระแล้วออกจากสถานการณ์นี้หลังจากที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยเขานึกแบบนี้นะครับผมคืออาจจะเป็นในความคิดของผมคนเดียวนะผมมองว่ามันกำลังจะทิ้งทุ่นเลยนะครับผมแบบหนีเอาตัวรอดคนเดียวอะไรแบบนี้หลังจากนั้นนะครับภาพตัดมาทางฮาคารินะครับผมคือตัวของฮาคาริเนี่ยแล้วก็แพนด้ากำลังคิดหาวิธีนะครับที่จะพูดให้กำลังใจโกโจซาโตรุนะครับโดยที่ฮาคาริเนี่ยเขาพูดขึ้นมาว่าทำให้ดีที่สุดนะอาจารย์โกโจ ซึ่งแพนด้าเนี่ยเขาก็เลยได้คิดอีกคำหนึ่งว่าอย่าตายนะโกโจซาโตรุตัวของฮาคาริเนี่ยก็เลยได้บอกว่าคำนั้นเนี่ยไม่เข้าพวกเลยนะแพนด้าหลังจากนั้นนะครับแพนด้าก็เลยได้คิดขึ้นมาว่าเนื่องจากโกโจซาโตรุเนี่ยเป็นพวกที่เห็นได้ชัดว่าจะชนะอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่สถานการณ์เนี่ยเริ่มแบบว่าคลายความตึงเครียดแล้วนะครับพวกนักเรียนเนี่ยก็เริ่มที่จะหาคำพูดเพื่อมาปลอบใจโกโจแล้วใช่ไหมคือเป็นคำพูดให้กำลังใจนั่นแหละภาพเนี่ยตัดมาที่ยูตะแล้วก็ทางด้านมากินะครับแต่ดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะบอกว่าโกโจเนี่ยมีความสุขเมื่อได้ยินคำพูดให้กำลังใจซึ่งตัวของมากิเลยบอกว่าถ้าเขาพูดว่าหึแล้วก็นะฉันเนี่ยจะฆ่าเขาก่อนสุคุนะเลยแหละหลังจากนั้นนะครับก็ตัดฉากมาที่โกโจซาโตรุนะครับแล้วก็เคียงข้างด้วยอาจารย์ใหญ่กาคุกันจินะครับแล้วก็อุตาฮิเมะนะครับผมซึ่งเป็นคนของโรงเรียนเกียวโตนั่นเองนะครับผมที่ขนามข้างมากับโกโจซาโตรุนะครับและหลังจากที่โกโจซาโตรุเดินลงมาใกล้พวกนักเรียนนะครับก็ทำให้มีคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าโกโจเนี่ยมีออร่าที่น่ากลัวนะครับมันเลยทำให้ตัวของฮาคาริยูตะแล้วก็มากิเนี่ยลังเลที่จะเข้าไปหานะครับแต่จู่ๆเนี่ยยูจิก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอาจารย์โกโจวิชาคุณไสยของอาจารย์นี่มันเกะกะจริงๆเลยแม้แต่โกโจเองเนี่ยก็ยังงุนงงนะครับว่าทำไมยูจิเนี่ยถึงโผล่เข้ามาแบบนั้นขณะที่โกโจเนี่ยทำหน้าเครียดนะครับและหลังจากนั้นโกโจเนี่ยก็หัวเราะนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเอาเลยยูจิแล้วก็ให้ยูจิตบไหล่นะครับเราก็จะเห็นว่ายูจิเนี่ยก็พุ่งเข้าไปตบไหล่โกโจนะครับด้วยความที่อาจจะเป็นกำลังใจนะครับโดยพูดไม่เก่งก็ใช้การกระทำเอาก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ยูจิเริ่มเปิดในการตบไหล่โกโจนะครับผมแน่นอนว่านักเรียนทุกคนพอเห็นยูจิเปิดด้วยการตบไหล่นะครับมากิก็เข้าไปแล้วพูดขึ้นมาว่าเอาผ้าปิดตาโง่ๆไปซะอาจารย์แล้วพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณนั้นเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายที่ดูดีแบบนี้หลังจากที่ตัวของมากิพูดแบบนี้นะครับยูตะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถ้ามันลำบากนักแล้วก็นะผมเนี่ยจะไปสลับตัวกับคุณเองอาจารย์โกโจซึ่งตัวของฮาคาริเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าชนะให้ได้นะคุณโกโจต่อมาโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบสนองไปว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะjujutsukaisenในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับและดูเหมือนว่าการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับโกโจแล้วก็ตัวของสุคุนะเนาะก็เรียกได้ว่ารอติดตามชมกันแทบไม่ไหวนะครับเพราะก็อยากจะรู้มานานแล้วใช่ไหมว่าไอ้คู่นี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่นะครับผมคือเก่งกับคู่นี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าในสัปดาห์หน้านั้นนะครับไม่มีงดนะครับผมสำหรับมังงะjujutsukaisenนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการขอโทษมาจากอาจารย์ผู้เขียนด้วยที่ในช่วงระหว่างที่เคนจาคุคุยกับตัวของโคกาเนะนะครับผมมันก็จะมีการขาดหายไปบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการขอโทษมานะครับผมแล้วก็สำหรับมังงะในตอนนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าแปลผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย